อดีตลำบากไม่สวยหรูเดินเท้าสะพายเป้เข้ากรุง เปิดบ้านห้าไร่ ยุ้ย จีรนันท์กว่าจะมีวันนี้เคยอยู่รวมกัน สิบห้า คน กินข้าววันละมื้อได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างถึงบรรยากาศและรสชาติอาหารของบ้านฟ้าเคียงตะวัน ร้านอาหารของคู่รักดาราเจ็ด การเดินทางจากตัวเมืองลพบุรี มีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบ อยู่ในห้องเช่าสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก รับจ้างสอยผ้า เดินหางานจนคุณแม่เป็นลมบนสะพานลอย เพราะเรื่องชีวิตแบบต้องสู้แบบนี้ ฟังดูคุ้นๆ และเห็นได้บ่อยๆในละครไทย ที่กว่าชีวิตของนางเอกจะพบความสุขนั้น ก็ป่าไปถึงตอนจบแต่ถ้าบอกว่านี่คือชีวิตจริงที่ของนักแสดงอย่างยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่มเมื่อราวสิบกว่าปีก่อนที่เธอได้เป็นนางเอกแถวหน้าในปัจจุบัน ยุ้ย จีรนันท์เป็นเด็กสาวจังหวัดสระบุรี เติบโตมาจากครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังเด็ก และมีคุณตาคุณยายที่คอยเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนซึ่งทำให้เธอรักและผูกพันกับคุณตาคุณยายอย่างมาก แต่ถึงแม้ยุ้ยจะได้ความรักความอบอุ่นจากยายและแม่ แต่เนื่องด้วยสภาพความเป็นอยู่ในตอนนั้นที่เริ่มต้นมาจากคำว่าศูนย์ จึงทำให้ตนเองต้องสู้ชีวิต ตั้งแต่จำความได้ ยุ้ยโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน และได้อยู่กับคุณตาคุณยายมา ยุ้ยมาจากคำว่าศูนย์ไม่มีสมบัติ ไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองเลย ตัดสินใจเข้ามาอยู่กรุงเทพ มีแค่กระเป๋าคนละใบกับแม่และก็มาอยู่ในห้องเช่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่ไม่มีอะไรเลย เงินก้อนแรกที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็เป็นก้อนที่ได้จากการประกวดดัชชี่ มันสร้างรางวัลที่เยอะมากสำหรับเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง ที่ในชีวิตไม่เคยได้จับเงินเยอะขนาดนี้ และก็ยังเป็นเงินที่ทำให้เราใช้ชีวิตก่อนที่จะเล่นละคร และดูแลแม่ ดูแลตาและยาย หลังจากลงเวทีประกวด ยุ้ย จีรนันท์ก็ได้แจ้งเกิดจากบทของน้อยในละครคมพยาบาท เธอบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มีงานโชว์ตัวและละครมากขึ้น และเมื่อมองย้อนกลับไป มองชีวิตในวันที่มีแค่กระเป๋าหนึ่งใบ อยู่ห้องเช่าว่างๆ จึงทำให้ภูมิใจที่วันนั้นมีแค่นั้น ยุ้ยจดจำวันนั้นเอาไว้เลยค่ะ จำเพื่อไม่ให้ตัวเองหลงไปกับชื่อเสียง และก็จะคิดเสมอว่าที่ยุ้ยมีวันนี้ได้ เพราะว่าความกตัญญู ยุ้ยไม่เคยคิดว่าตัวเองสวย ไม่เคยคิดว่าตัวเองดัง แต่มันคือการที่ยุ้ยได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ สิ่งที่ดีใจกับตัวเอง ก็คือนี่แหละ สิ่งที่เรามุ่งมั่น คิดดีทำดี มันก็เลยทำให้เราได้ดี มันยิ่งทำให้ยุ้ยมีความภูมิใจและรักตัวเองมาก ยุ้ยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตยุ้ยมันเกินฝันมากๆ ยุ้ยได้เลี้ยงดูตากับยายได้อย่างดีที่สุด เลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่น้อง ลูกหลานทุกคนให้อยู่อย่างสุขสบาย ชีวิตตอนนี้มีทุกอย่างครบแล้ว จากที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณตัวเองที่ใฝ่ดี